เราจะขยายกันต่อค่ะท่ามกลางสถานการณ์ที่รัฐบาลเองบอกว่ามีนโยบายเพื่อเดินหน้าพัฒนาเรื่องสันติภาพให้เป็นจริงได้แต่อีกด้านหนึ่งก็มีคำถามจากคนในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมว่าเดินหน้าอยู่จริงๆหรือเปล่านโยบายสันติภาพอยู่ในสายตาของรัฐบาลนี้หรือไม่นี่เป็นคำถามจากในพื้นที่ค่ะวันนี้แฟงจะชวนคุณผู้ชมขยายเรื่องนี้จากภาพในพื้นที่และชวนพูดคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีนะคะท่านอยู่ที่สถานวิจัยความขัดแย้งชายแดนใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คำถามแรกคงต้องให้อาจารย์ขยายภาพว่าสันติภาพวันนี้เทียบกับ แปดเก้า ปีในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มันคืบหน้าไปบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ความจริงมีความต่อเนื่องนะครับในส่วนของการความต่อเนื่องเนี่ยก็นี่ก็เป็นจุดจุดเด่นที่สำคัญเลยของ ของนโยบายสันติภาพของรัฐบาลชุดนี้ซึ่งแต่ว่าความต่อเนื่องนี้ความต่อเนื่องในแง่นี้ของความนโยบายที่พูดคุยกันต่ออ่าแล้วก็คณะพูดคุยเนี่ยถึงแม้จะเปลี่ยนหัว อ่าคือเป็นอ่าเป็นพลเรือนแต่ว่าก็เป็นทีมเดิมที่อยู่ใน คณะพูดคุยเดิมนี่แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต่อเนื่องจะสูงมากชัดเจนมากนี่เป็นจุดเด่นแล้วก็ ตัวที่สองคือว่าสิ่งที่ทำไว้แล้วในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาก็คือที่เขาเรียกว่าข้อตกลงร่วมกันเนี่ย เจ ซี พี พี จะเรียกกันบ่อยๆว่าคำว่า
ค่ะ
เจ ซี พี พี เนี่ยก็ยังเป็นหลักการเดิมที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับนะก็เพียงแต่ว่าปรับจะหาทางออกให้มันชัดเจนขึ้นนะครับนะแต่ว่าคือสิ่งเดิมที่เคยคุยกันไว้แล้วเนี่ยก็มีความต่อเนื่องแต่ตรงนี้ก็ ก็เป็นจุดที่สิ่งที่ท้าทายก็คือว่า จะทำให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นได้อย่างไร
อ่า
ผลข้อตกลงอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่าที่ทำไว้แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คนยังสงสัยอยู่ว่ามันจะนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยครับคือสิ่งที่ท้าทายครับ
ค่ะค่ะน่าสนใจนะคะถ้าฟังจากอาจารย์คือนโยบายสันติภาพตอนนี้ต่อเนื่องแน่ๆแต่ข้อท้าทายคือจะทำให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไรอันนี้เป็นภาพใหญ่ๆในเชิงนโยบายแต่ก่อนจะคุยกับอาจารย์ต่ออยากจะชวนคุณผู้ชมค่ะมองภาพในระดับพื้นที่สันติภาพขอบสนามของประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะที่ใช้คำว่าขอบสนามเพราะอยากจะเล่าเรื่องนี้ผ่านภาพของการชมฟุตบอลและภาพเรื่องราวของนักฟุตบอลคนหนึ่งค่ะ จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนา ร่วมกันส่งแรงเชียร์เอเลียส ดอเลาะนะคะเป็นนักฟุตบอลลูกครึ่งสวีเดนเชื้อสายมาลายูจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมกำลังได้เห็นภาพความสำเร็จของเอเลียสภาพเสียงเชียร์เอเลียสเนี่ยสะท้อนว่าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ยังมีความหวังนะคะความหวังที่จะจุดประกายความฝัน ของสันติภาพ ซึ่งควบคู่กันกับความฝันของคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ชายแดนใต้ที่วันนี้มีคนทำได้และเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพที่ดังและไปไกลถึงระดับโลก เอเลียสเป็นนักเตะไทยคนแรกในรอบ สิบสี่ ปีนะคะ ที่ปรากฏตัวในบาหลียูไนเต็ดผ่านเวทีท้าแข้งมาแล้วหลายสโมสรค่ะ ทั้งสโมสรในยุโรป สโมสรชั้นนำของประเทศไทย ปัจจุบันเอเลียสอยู่ในทีมลีกสูงสุดของประเทศอินโดนีเซียนะคะ และเป็นกองหลังทีมชาติไทยด้วยค่ะ แต่กว่าเอเลียส ดอเลาะจะประสบความสำเร็จไปถึงจุดที่เขาฝันอย่างทุกวันนี้มันก็ไม่ง่าย อยากชวนคุณผู้ชมติดตามเส้นทางการคว้าฝันของเอเลียสจากผู้ผลิตภาคพลเมืองทีมอะปัตตานีฟิล์มค่ะ
Elias Dolah, born in Sweden and now playing in Indonesia for Bali United. Throw in for Oman.
Well, the excitement package that is the uh,
Bit more flights. And it's cleared off the line. Elias Dolah got a strong header. Elias Dolah is at the back post.
เริ่มเล่นฟุตบอลตอนหกขวบ หลังจากกลับมาจากประเทศไทยอ่ะผมไปอยู่ที่นราธิวาสแล้วก็ไปโรงเรียนที่ไทยด้วย เวลาเด็กผมชอบเล่นกีฬาครับ ชอบเล่นฟุตบอล ชอบเล่นฟลอร์บอล ชอบเล่นแบดมินตัน ชอบเล่น table tennis ปิงปอง ชอบเล่นหลายกีฬา มีความฝันอยากเป็น professional football player ชีวิตของครอบครัวไม่ง่าย คุณแม่ไม่สบาย นานมาก ยี่สิบห้า สามสิบ ปี คุณพ่อทำงานหนักสำหรับ support ครอบครัว support ลูกสามคน โค้ชอันหนึ่งเขาบอกถ้าอยู่อยากเป็น expert ถ้าอยู่อยากเป็น professional อยู่ต้องมีอยู่ต้องสองสองหนึ่งหมื่นชั่วโมง ถ้าอยู่ได้หนึ่งหมื่นชั่วโมง มีโอกาสเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ยอน่ะชอบ ชอบซ้อม ไม่ถ้าไม่ป่วยถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไปสนามเนี่ยทุกวัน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 
พ่อชอบไปดูแบบเราซ้อมอะทุกวัน ก็ไปส่ง ขับรถเยอะมาก
อย่าลืมว่าเราเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับสำหรับลูกเราต้องไปรับต้องไปส่งต้องอย่าให้เขาคิดว่ามันลำบากถ้าจะคิดไมล์ละแม่เนี่ยขับรถไม่รู้กี่พันกี่หมื่นไมล์นะ <laughs> ไปทั่วไปทั่ว
Without football, I would be a completely different person because it has given me so much in my life and be able to support my family.
เป็นเรื่องราวบางช่วงบางตอนในช่วงชีวิตของเอเลียสนะคะคุณผู้ชมติดตามเต็มๆได้กับตัวชิ้นงานและสารคดีชุดนี้นะคะจากเพจแหล่ตะแหล่ใต้ค่ะแต่จะเห็นว่าชีวิตของเอเลียสเนี่ยไม่ธรรมดานะคะผ่านอุปสรรคมาเยอะค่ะจริงๆในวัยเด็กเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุหกขวบนะคะเขาเกิดแล้วก็ใช้ชีวิตในวัยเด็กที่กำปงบารูจังหวัดนราธิวาสค่ะก่อนที่หลังจากนั้นจะย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่สวีเดนไปอยู่ในสวีเดนประเทศที่มีรัฐสวัสดิการมันก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่จะสามารถต่อยอดความฝันของเอเลียสได้เพราะที่สวีเดนเขามีสนามให้ฝึกซ้อมเรียกว่าทุกเมืองเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดังนั้นเด็กๆที่มีความฝันเรื่องกีฬาในสวีเดนเมืองที่มีสวัสดิการที่ดีก็สามารถต่อยอดความฝันของตัวเองได้แหมดีนะคะจริงๆอยากเห็นภาพแบบนี้ในหลายจังหวัดของประเทศไทยรวมถึงสามจังหวัดชายแดนใต้เช่นเดียวกันค่ะเอเลียสเนี่ยเติบโตมาในพื้นที่ที่เป็น วัฒนธรรมมาลายูนะคะไปต่อยอดกับสวีเดนที่มีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในการต่อยอดความฝันแล้วก็ทำให้วันนี้เขาไปถึงฝันแต่นอกเหนือจากเอเลียสจริงๆมีหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เกิดและโตในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้แล้ววันนี้ก็อยู่ในสนามท้าแข้งระดับลีกใหญ่ๆของประเทศไทยนะคะลองชมภาพนี้กันหน่อยค่ะถ้าเราย้อนไปในอดีตทีมชาติไทยชุดใหญ่เคยมีนักฟุตบอลที่อยู่จังหวัดชายแดนใต้หลายต่อหลายคนนะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากเอเลียสนี่คือภาพที่อยากจะฉายให้ชมค่ะบุญเลิศเอี่ยวเจริญกองหน้าทีมชาติไทยชาวปัตตานีนะคะหรือจะเป็นคุณวิทยานับทองรุ่นเดียวกับคุณบูคอรีดือและกองหลังทีมชาติไทยชาวปัตตานีทั้งคู่ค่ะอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าคุณผู้ชมรู้จักเป็นกองหน้าดาวรุ่งปัตตานีจากปัตตานี เอฟ ซี นะคะคุณตามีซีฮะยียูโซะค่ะและแน่นอนอีกหนึ่งท่านที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นผลงานเด่นๆในตอนนี้คือคุณสุภชัยใจเด็ดนะคะ ย้อนชมภาพเมื่อสักครู่นี่ค่ะ คุณสุภชัยใจเด็ดภาพด้านล่างนะคะคุณผู้ชมคนนี้เด็กหนุ่มจากปัตตานีเช่นเดียวกันเป็นอดีตนักฟุตบอลสโมสรเยาวชนสันติภาพ เอฟ ซี ปัจจุบันสังกัดบุรีรัมย์ เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขออภัยค่ะสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและกำลังเป็นกองกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่กำลังท้าแข้งในสนามเวทีระดับโลกตอนนี้นะคะ นี่คือ ภาพเอาเฉพาะเรื่องฟุตบอลนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆเด็กๆชายแดนใต้เนี่ยหลายคนชอบเตะบอลค่ะเราจะสานต่อความฝันเหล่านี้ท่ามกลางเส้นทางสันติภาพได้อย่างไรอาจารย์ศรีค่ะเชื่อว่าอาจารย์ศรีลงพื้นที่และอยู่ในพื้นที่ค่ะ จากเรื่องของเอเลียสและกีฬาฟุตบอลอาจารย์เห็นอะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
คือสองสามอย่างเห็นเห็นประเด็นที่ชัดเจนคือว่าประการแรกคือการที่ เขาเป็นคนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะและมีพื้นฐานของคือพื้นฐานของกีฬาฟุตบอลในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะ ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็งอยู่ในแง่ของ แรงบันดาลใจหรือว่า บทบาทที่เราคนชอบเล่นกีฬาฟุตบอลมากนะครับนะเด็กรุ่นใหม่คนหนุ่มนะครับนะจะชอบกีฬามากเพราะฉะนั้นบทบาทในส่วนนี้คือจะผลักดันให้ให้พยายามจะเข้ามาสู่ กีฬาฟุตบอลแล้วก็ประการที่สองผมคิดว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่มีนัยยะในทางการเมืองในการสร้างสังคมที่สมานฉันท์
อืม ค่ะ
การอยู่ร่วมกันระหว่างความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมาก ฟุตบอลในทุกโลกทุกประเทศในทั่วโลกเนี่ยนะครับแต่ว่าประเทศที่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลระดับโลกเนี่ยจะมีทีมฟุตบอลที่ประกอบด้วยคนที่หลากหลาย ชาติพันธุ์และศาสนานักกีฬาชั้นนำของโลกเนี่ยก็คือก็มาจากหลากหลายชาติพันธุ์และศาสนา นะโดยเฉพาะประเทศที่มีความพื้นฐานในด้านสังคมที่ลำบากยากจนต่างๆนะก็จะมีนักกีฬาที่เก่งๆนักกีฬาฟุตบอลเก่งๆเข้ามาอยู่เยอะทีเดียวเลยอันนี้ของเราเองก็คือสะท้อนลักษณะนี้ก็คือคนคนปัตตานีคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็มีมีส่วนอย่างมากในแง่ของการที่จะได้รับแรงบันดาลใจในแง่ของการจะ พัฒนาการด้านกีฬาแล้วก็เข้ามาสู่คนได้แล้วก็ฟุตบอลของประเทศสวีเดนก็เหมือนสะท้อนฟุตบอลของประเทศในในตะวันตกซึ่งซึ่งมีการพัฒนาการสูงมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าถ้าหากว่าคนของเราเนี่ยถ้ามีโอกาส คนของเราถ้ามีโอกาสโครงสร้างที่ดีสังคมที่ดีก็จะมีการพัฒนาการในด้านการกีฬาได้เป็นนักนักกีฬาระดับโลกได้นะก็เป็นตัวแทนของประเทศที่น่าภูมิใจนะครับนะฮะ
ค่ะอาจารย์คะซ้อนเรื่องนี้ความฝันความหวังโอกาสต้นทุน ของชายแดนใต้ที่วันนี้มีหลายอย่างแล้วค่ะแต่ว่าด้านหนึ่งแน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของสันติภาพยังเป็นเรื่องที่ทำให้ความฝันความหวังและโอกาสมันมันไปได้ไม่เต็มที่ทีนี้ในมุมของสันติภาพเนี่ยค่ะอาจารย์คะเราเรามีโอกาสจะได้เห็นสันติภาพที่กินได้ในระดับประชาชนมากกว่านี้ยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ผมคิดว่าเรื่องกีฬาเนี่ย เอ่อ กีฬาเกมกีฬาฟุตบอลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย สามารถสะท้อนสังคมสันติสุขนะหรือการอยู่ร่วมกันโดยสันติได้เพราะกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นแพร่หลายมากในพื้นที่ใช่ไหมแล้วก็การแข่งกีฬาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในแง่ของการพัฒนาการเรื่องของ ประชาสังคมการอยู่ร่วมกันของคนที่หลากหลายกีฬามาแข่งฟุตบอลเนี่ยคนก็จะเยอะมากนะในสนามฟุตบอลนะครับนะผมอยู่ที่มอปัตตานีเนี่ยข้างๆเนี่ยก็คือสนามกีฬาของจังหวัดปัตตานีเนี่ยเวลาที่ฟุตบอลปัตตานีแข่งเนี่ยคนแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะคนเยอะมากนะฮะความตื่นตัวสูงมากแล้วก็
ค่ะ
ก็จะไม่เรื่องปัญหาเรื่องสถานการณ์มันสงบสันติหรือไม่เนี่ย
อืม
คนก็จะไม่คิดถึงเรื่องนั้นคิดแต่ว่าถ้าหากว่าต้องการ ต้องการดูกีฬาและส่งเสริมกีฬาของปัตตานีเนี่ยเขาก็จะไปไปกันแล้วก็จะไปชมกันนะครับผมว่าอันนี้สะท้อนเนี่ยก็จิตวิญญาณและความต้องการเรื่องของสังคมที่สันติสุขต้องการสันติภาพและ ออกมาอย่างเข้มแข็งเรื่องของการที่เข้ามามีส่วนร่วมเรื่องของการสนับสนุนการกีฬา
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ แล้ววันนี้มันติดอะไรคะอาจารย์ ถ้าเผื่อว่าขอบสนามสันติภาพเกิดขึ้นแล้ว แต่มันมันติดอะไรมันถึงยังไปได้ไม่ไกลกว่าที่เราเคยไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน
เพราะโอกาสในแง่ของการพัฒนาด้านกีฬาเนี่ยต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากจากรัฐบาลด้วยนะครับนะ เราให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการสร้างสังคมที่สันติสุขนะ แล้วก็พัฒนาการของคนในพื้นที่เนี่ยนะต้องโอกาสในการพัฒนาเนี่ยก็ต้องมีนะครับนะเพราะในการส่งเสริมในด้านนี้จะได้รับการส่งเสริมเพราะจริงแล้วมีส่วนอันนี้คือนโยบายด้านการกีฬาการส่งเสริมการแข่งกีฬาพวกนี้จากรัฐเนี่ยก็มีอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ว่าควรจะให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะว่าสังเกตดูนะครับว่ามีนักกีฬาฟุตบอลระดับชาติเนี่ย
อืม ค่ะ
คนในพื้นที่ภาคใต้หลายคนทีเดียว
อืมค่ะ
แล้วไปเล่นต่างประเทศก็มีอะไรเงี้ยนะครับก็แสดงว่าเขามีพื้นฐานที่เข้มแข็งมาก
อืม
คนที่ระดับมากกว่านี้ก็จะเป็นเป็นระดับที่สามารถที่จะยกระดับขึ้นมาเป็นสังคมที่การแข่งขันกีฬาเนี่ยมีความเข้มแข็งด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ นี่เป็นภาพสะท้อนจากอาจารย์ศรีสมภพซึ่งอยู่ในพื้นที่และเห็นภาพ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะ ฟังเราสองคนวันนี้คุณผู้ชมมีความเห็นต่อสันติภาพชายแดนใต้อย่างไร คุณผู้ชมนึกถึงอนาคตชายแดนใต้ถ้าหลับตานึกถึงเนี่ยคุณผู้ชมมีคำอะไรผุดขึ้นมาก่อน สแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังจะปรากฏบนหน้าจอนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คิดถึงชายแดนใต้ คุณผู้ชมคิดถึงอะไร อยากชวนคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code และร่วมกับรายการคุณเล่าเราขยายพิมพ์เข้ามาค่ะ แม้ว่าวันนี้คุณผู้ชมจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้ แต่สันติภาพชายแดนใต้เป็นเรื่องของเราทุกคนจริงๆนะคะ เป็นเรื่องของเราอย่างไร เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความ แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กิจกรรมนี้ค่ะ คุณผู้ชมได้ทำกับคุณผู้ชมในออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ